เข็ม ตีสิบหรือเปล่า ถ้าใช่นี่ไม่ควร
เข็ม ตีสิบออกมาอัดคลิปวิดีโอพูดถึงพีเคปิยะวัฒน์แต่ถูกชาวเน็ตจับโยงมินิคูเปอร์กับหนุ่มกรรชัยงานนี้เจ้าตัวซัดกลับหน้าชา ผ่านมานานมากแล้วล่ะค่ะแต่ประเด็นดราม่าเรื่องรถมินิคูเปอร์ระหว่างพิธีกรสาวเข็ม ตีสิบหรือเข็ม กฤตธีราและหนุ่มกรรชัยที่ยังคงเป็นที่พูดถึงของชาวเน็ตจนถึงปัจจุบันนี้ ล่าสุดทางด้านเข็ม ตีสิบนั้นก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวดราม่าของพีเคปิยะวัฒน์ในช่อง TikTok ป้าข้างบ้านแต่จู่ๆนั้นก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์แซะเรื่องปมรถมินิคูเปอร์ซึ่งงานเนี่ยเจ้าตัวนั้นก็ไม่ยอมค่ะออกมาฟาดกลับทำเอาชาวเน็ตหน้าหงายกันเลยทีเดียว โดยเข็ม ตีสิบนั้นได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่าขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ มันจะมีคลิปหนึ่งเข็มออกมาอ่านข่าวแล้วก็พูดถึงคุณพีเคกับคุณโยเกิร์ตแล้วก็มีคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ ใช่เข็ม ตีสิบหรือเปล่าถ้าใช่ก็ไม่ควรออกมาวิจารณ์นะเรื่องจะเข้าตัวเอาพี่หนุ่มเอาไปโหนอีกอันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าจิตปรุงแต่งมากค่ะเข็มไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้มีอะไรพาดพิงเกี่ยวกับพี่หนุ่มเลยค่ะเข็มไม่ได้รู้จักพี่หนุ่มคนเดียวในชีวิตนะคะเข็มมีแฟนคนอื่นที่คบกันมายาวนานก็มีไม่ได้มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตคนเดียวนะคะ คนที่สองค่ะคุณเข็มอย่าไปวิจารณ์เลยคนที่อยู่ในยุคเดียวกันเขายังจำเรื่องในตำนานของคุณได้ไม่ลืมตำนานอะไรเหรอคะรถที่เข็มเอามาแปะเนี่ยเป็นรถมินิไฟฟ้าเข็มใช้อยู่ปัจจุบันค่ะ แล้วก็จะมีคนคอมเมนต์ในแพลตฟอร์มอื่นนะ ทำไมกล้าใช้มินิแล้วทำไมจะต้องไม่กล้าไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเข็มกับพี่หนุ่มก็เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ผ่านการขอโทษกันมานานแล้วค่ะล่าสุดเข็มเพิ่งคุยกับพี่หนุ่มเมื่อเดือนมกราคมปีนี้เพราะว่าเชิญมาออกรายการป้าข้างบ้านค่ะแล้วพี่หนุ่มไม่ว่างตอนที่พี่หนุ่มว่างเข็มก็ไปต่างประเทศสลับกันไปมาสุดท้ายนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันคิวยังไม่ได้แล้วเข็มก็ย้ายสตูคากันไว้ก่อนแต่ใจจริงๆอยากให้เขาพูดเองแต่เข็มขอพูดก่อนนิดนึงแล้วกันว่าเข็มแค่สงสัยจริงๆว่าทำไมตอนที่เกิดเรื่องตอนนั้นทำไมเขาไม่ออกมาพูดก่อนว่าเขาขายรถต่อให้เข็มแล้วเข็มก็จ่ายเงินไปแล้วส่วนหนึ่งจะได้จบไง แต่ตอนนั้นนักข่าวก็สนุกเมามันอย่าลืมนะคะว่ายุคนั้นประมาณปี 2008 ถึง 2009 ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ปี 2024 เกือบ 20 ปีนะ แล้วมันก็ยังไม่มีสมาร์ทโฟนเข็มไม่สามารถออกมาอธิบายอะไรได้แบบนี้แล้วเรื่องก็จบไปนักข่าวนั้นก็ไม่ได้ให้ความสนใจอีกต่อไป แต่พี่หนุ่มเขาออกมาพูดว่าตอนนั้นเขาขายรถให้เข็ม ก็ไม่มีใครสนใจหรือว่าตอนนั้นเป็นการเข้าใจผิด หรือตอนที่เขามาจีบเข็ม เขาได้เลิกกับคุณเมย์ไปแล้วช่วงหนึ่ง ก็มีข่าวลงในไทยรัฐนะคะ แต่ไม่มีคนสนใจเข็มก็ไม่มีโอกาสพูด ตอนนั้นยอมรับตกใจสุดๆ สุดท้ายเรื่องก็เงียบไป แต่คนแบบนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆ แล้วเข็มจะบอกเลยนะ ว่าเสพข่าวสมัยก่อนรู้แค่ 5% เองมั้ง เรื่องจริงๆมันมากกว่านั้น เข็มก็นั่งอยู่เฉยๆ เรื่องไปกันใหญ่ ถามว่าช็อกไหม ช็อก เพราะว่าคนมาดักเต็มบ้านก็โดนด่า คืองง สุดท้ายก็โดนเรียกว่าเมียน้อย เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ